เชฟน่านนะครับจะชวนทุกคนมาทำหมูยอโฮมเมดกันที่สำคัญนะ มันจะเป็นหมูยอที่แบบสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งนั้น และรสชาติเนี่ยการันตีว่าอร่อยมากตะดา ดูหน้าตัดเรา นี่ไม่ใช่หมูยอธรรมดานะครับ มันคือหมูยอ เชฟน่านนะครับจะชวนทุกคนมาทำหมูยอโฮมเมดกันทำเองที่บ้านบอกได้เลยนะ ว่ามันง่ายมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ที่สำคัญนะ มันจะเป็นหมูยอที่แบบสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งนั้น และรสชาติเนี่ยการันตีว่าอร่อยมาก หมูยอนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะเลือกใช้ชิ้นหมูที่แบบซื้อสดใหม่ ให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะ อย่าไปซื้อแบบที่เป็นแบบหมูบดมานะ คือถ้าจะให้เขาบดให้เนี่ยเราก็ต้องเลือกเป็นชิ้นเนี่ยเราก็ให้ร้านบดให้อันนั้นโอเค บอกก่อน หลักการในการทำหมูยอที่อร่อยเนาะสัดส่วนของ เนื้อหมู กับมันหมูแข็งเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ต่อหนึ่ง วันนี้นะครับเนื้อหมู แปดร้อย กรัม แล้วก็มันหมู สองร้อย กรัม ที่เราก่อนเราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องเอามาหั่นให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆแหละต้องบอกว่าอย่างนี้ข้อที่จำเป็นมากๆในการทำหมูยอให้อร่อยนะครับ ก็คือว่าเราต้องมี Food Processor หรือตัวปั่น เนื้อหมูเนี่ยที่กำลังค่อนข้างแรงกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก แปดร้อย วัตต์จนถึง หนึ่งพัน วัตต์เป็นต้นไป เขาก็จะสามารถที่จะ ปั่นเนื้อหมูของเราให้ละเอียด แล้วก็เนียนกลายเป็นเนื้อหมูยอได้ แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เป็นแฟน krua dot co เป็นแฟน CIY เนี่ยแต่ยังไม่กดติดตามไม่กดไลค์นะ ไปกดไลค์ด้วยติดตามไว้ซะ คอนเทนต์ดีๆจะไม่พลาดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้นะก็จะมีไลฟ์ด้วยแบบสดๆ เร็วๆกันไปเลย ฝากเพื่อนๆติดตามตามช่องทางที่ถนัดได้เลยนะ งานยากเนี่ย ก็มีอยู่สองอย่างก็คือหั่นแล้วก็ห่อที่ยากที่สุดอ่ะเมื่อเราหั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วนะเพื่อนๆให้เอาไปแช่พักไว้นะในช่องแข็งเขาควรจะเย็นมากๆเนาะ ระหว่างนี้นะครับมันหมูก็ต้องหั่นเช่นกันมันหมูเนี่ยสำคัญเพราะว่าเวลาเขาไปตีด้วย Food Processor เนี่ย ถ้าเขาเขาร้อนเนี่ยเขาจะเขาจะเขาจะเหนียวอ่ะเขาจะไม่ขาดเขาจะไม่ละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วเราก็เอาไปแช่ช่องแข็งให้เขาแข็งตัวแหละเวลาปั่นเนี่ยมันจะได้แข็งแล้วก็ถูกปั่นให้ละเอียดได้ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเอาไปแช่ในช่องแข็งเลยนะครับจนกว่าเราจะมาปั่นกับเครื่อง Food Processor ของเรา ถัดมานะครับนี่คือหัวใจสำคัญของหมูยอ นั่นก็คือหนังหมูต้มนั่นเองหนังหมูต้มเนี่ยเพื่อนๆเอามันทั้งหลังออกให้เยอะที่สุดแล้วเราจะหั่นเขาให้เป็นแบบเส้นๆเส้นๆอ่ะ และส่วนผสมที่เขาไม่บอกว่าเขาใส่ก็คือหอมแดงแต่ว่าก็ใส่ไม่เยอะนะจริงๆแล้ว ซอยเข้าไปครับ เป็นไงเวลาทำหมูยอจะใส่อะไรก็ได้แต่ห้ามลืมใส่ใจนะจ๊ะ เมื่อเย็นเจี๊ยบแล้วแล้วเครื่องทุกอย่างพร้อมนะครับ เราจะมาเอาเขาใส่ใน Food Processor เครื่องนี้จำเป็นมากแล้วก็ระหว่างทางเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับในการปั่นหมูยอให้เนื้อเขาละเอียดเนียนด้วยว่าทำยังไงอ่ะเราเอาเนื้อหมูเย็นๆนะเพื่อนๆใส่ลงไปแล้วก็มันหมูนะครับจากนั้นเนี่ยหอมแดงที่ซอยเอาไว้ ใส่ลงไปนะครับถัดจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันมีเกลือหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยดำต้องต้องบอกอย่างนี้เพื่อนๆหยาบละเอียดแค่ไหนเอาตามชอบนะผมจะใส่พริกไทยไปหนึ่งช้อนโต๊ะเป็นพริกไทยดำนะถัดจากนั้นมีน้ำปลาอีกสองช้อนโต๊ะถัดจากนั้นจะมีอีกสองส่วนนะครับส่วนที่เป็น ผงฟูเราจะใส่ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะผงฟูเนี่ยจะทำให้เนื้อเขาเด้งนั่นแหละแล้วก็ แป้งมันสามช้อนโต๊ะสังเกตเนาะว่าเราใส่แป้งมันน้อยมากๆคือเรามีส่วนผสมของแป้งอ่ะน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหมูยอเราเนี่ยแทบจะเรียกว่าเนื้อล้วนอ่ะไม่อร่อยก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะแล้วเราก็จะเอาเขามาปั่น นี่คือเคล็ดลับนะครับระหว่างทางในการปั่นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้เนื้อหมูของเราละเอียดดีเนี่ยเราต้องหย่อนน้ำแข็งค่อยๆลงปั่นไปผสมกับเนื้อหมูเพราะว่าขั้นตอนในการปั่นเนี่ยทำให้เกิดความร้อนเนาะเนื้อหมูบางชิ้นเนี่ยถ้าเราปั่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะสุกพอเขาสุกปุ๊บมันจะกลายเป็นก้อนแข็งๆอยู่ใน เนื้อหมูยอเวลาเราไปนึ่งเพราะฉะนั้นการที่ให้เขาเย็นตลอดเวลาก็คือเอาเนื้อหมูเย็นๆมาปั่นหรือแม้กระทั่งใส่น้ำแข็งลงไประหว่างทางเนี่ยจะทำให้เนื้อหมูของเราไม่สุกนั่นเองเราก็จะปั่นละเอียดเป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ เนื้อหมูเขาจะออกมาเป็นสีอ่อนนะเราสามารถที่จะทดสอบโดยการที่ใช้ นิ้วของเราอะบี้ๆได้นะครับเนี่ย ครีมเนี่ยเป็นครีมแล้วอะเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมออกมา สีชมพูสวยโดยปราศจากสารใดๆ ถัดไปนะครับเราก็จะใส่หนังหมูลงไปผสมสัดส่วนนี้นะครับ KRUA dot co มีอยู่แล้วเนาะแต่ว่า พอเชฟหน้ามาทำเนี่ยก็จะปรับเพื่อให้ texture มันถูกใจเรานิดนึง แล้วก็ใส่หนังหมูเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าเราชอบหั่นออกมาแล้วแบบ เจอหนังหมูเป็นชั้งๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆตั้งต้นด้วยสูตรนี้ได้เนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยไปปรับรสชาติปรับ texture ตามความชอบของเราเลย นี่นะครับดู หลังจากนั้นนะครับคือการห่อแล้วก็นึ่งใช้เวลาในการนึ่งหน่อยใช้เวลาประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีขึ้นอยู่กับความหนา ของหมูยอของเราด้วยต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ผมอ่ะเป็นคนชอบหมูยอชิ้นใหญ่ๆหนาๆหั่นออกมาแล้วแบบอ้วนๆอ่ะเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ ปกติเราจะเห็นหมูยอเขาห่อใบตองหนาๆใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาทำเป็นโรงงานเนาะเขาก็จะใช้วิธีต้ม พอต้มเนี่ยเขาต้องห่อใบตองให้มันหนาเข้าไว้ น้ำมันจะได้ไม่เข้า แต่เราอะใช้กระบวนการนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการกลิ่นของใบตองเท่านั้น เราไม่จำเป็นต้องห่อหนาขนาดเขา แต่ว่าการห่อใบตองอะมันมีเพื่อให้เพื่อให้กลิ่น ใบตองเนี่ยเป็นความยาก ข้อหนึ่งของการห่อนะครับ เพราะว่าใบตองถ้าใบตองสดเนี่ยเขาจะกรอบเขาจะแตกง่ายในการห่อ เพราะฉะนั้นใบตองเราต้องตัดมาแล้วก็ไปผึ่งแดดทิ้งไว้หนึ่งวันทำให้ใบตองเขานุ่มนั่นเองนะ เรามาดูวิธีการห่อ วันนี้จะสาธิตวิธีการห่อแบบสองแบบ แบบคนขี้เกียจแต่ยังอยากได้ความหอมอยู่ เราจะใช้ใบตองนี่แหละ เพื่อนๆเอาใบตองมานะ เราจะตักหมูยอขึ้นมานะ วางลงไป เราก็จัดทรงเขาจัดทรงเขา เราจะห่อโดยที่เราไม่จำเป็นต้อง บี้เขาหรือว่าแบบทำให้เขาแน่นเนาะห่อเขาธรรมดาปึ๊บแค่เนี้ยห่อแค่เนี้ยแล้วก็ทำให้เขากลมนิดนึงอะแต่อย่าบี้เขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ปลิ้นออกมาข้างหน้า แล้วเราก็ใช้นิ้วกดปิดหมูยอของเราแค่นี้เลย เราทำแค่เนี้ย เป็นสไตล์คนขี้เกียจแล้วก็เราจะใช้ฟอยล์เป็นตัวช่วยนะครับ เพื่อประคองให้ทุกอย่างเขาอยู่ด้วยกันนั่นเองนะ ม้วนดีกว่าอ่าเราม้วนอย่างนี้ ไม่ต้องดัน ม้วนธรรมดา หัวท้ายจับเหมือนทอฟฟี่เลย บิดให้แน่น แล้วก็ตัดส่วนเกินทิ้งก็ได้ หมูยอคนขี้เกียจพร้อมนึ่งได้ทั้งความหอมของใบตองเนาะแล้วก็อยู่ทรงไม่ต้องรัดไม่ต้องมัดอะไรทั้งสิ้นนี่ ถัดมานะครับคือแบบ original ก็คือห่อด้วยใบตอง เพราะนั้นเราจะมีใบตองสองชั้น ชั้นที่สัมผัสกับหมูยอ และชั้นที่เป็นผิวข้างนอกแบบนี้สอง สองไซส์นะสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือตอกที่จะใช้รัดนั่นเอง ตอกเนี่ยเราจะรัดทั้งส่วนเขาเรียกมาดูตรงนี้ดอดรัดทั้งส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนตามยาวเนาะแล้วก็ส่วนขวางของเขาอย่างนี้ ขวางเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร มันจะมีปัญหาตอนตามยาวนี่แหละ เพราะนั้นถ้าตอกเราอ่ะไม่ยาวพอเราจะรัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทำที่บ้านไม่คิดมาก แบบขี้เกียจเนี่ยสุดยอดจริงสุดยอด เพราะฉะนั้นขนาดของชิ้นขึ้นกับขนาดความยาวของตอกเราด้วย จากนั้นนะครับเราก็พับ ก้นเขาทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เป็นมือใหม่หัดห่อ ขอให้ถึงขอให้ถึง การที่หมูยอเราชิ้นไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ นี่คือโฮมเมดโดยแท้ นึ่งไปเลยนะครับ ใช้เวลานึ่งเนี่ย สี่สิบนาทีไปเลย เพราะว่าหมูยอเราค่อนข้างใหญ่ เรียบร้อย ที่เหลือก็ enjoy eating ครบเวลาแล้วครับ นี่คือผลงานของเรา โอ้โห เรามาเปิดให้ดูกันครับ ตาดา น่ากินมาก เดี๋ยวเราหั่นให้ดูเลยดีกว่า ดู โอ้โห ดูหน้าตัดเรานี่ไม่ใช่หมูยอธรรมดานะครับ มันคือหมูยอ กินหมูยอสูตรโฮมเมดต้องกินสู้กับน้ำปลาพริกแบบนี้ อร่อยมาก อื้อหือ อื้อหือพริกขึ้นจมูก หมูยอที่ถูกต้อง กัดไปเจอแบบหนัง เจอเจอพริกไทยเป็นเม็ดเม็ด รสชาติ texture สัมผัสไปอร่อยมาก อร่อยมาก สาวกหมูยอทั้งหลายทำเองได้แล้วนะครับ ผมทำได้ คุณก็ทำหมูยอโฮมเมดอร่อยๆแบบนี้ได้เช่นกัน คุยกันเซลนะครับ